สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องมา ส้มสวนมะม่วงครับเนี่ย ติดหน่วยครับเริ่มใหญ่แล้ว มะม่วงอิสราเอลครับ อยู่บ้านเฮาว่าแม่นเฮิมสุกหรือวะเห็นเขากินมะม่วง มะม่วงน้อยมะม่วงใบโบกเนาะสุกแล้ว แต่ว่ามะม่วงใหญ่ก็คือสิบ่ทันได้สุกดอก นี่กำลังอ่อนๆครับ เกือบซ้ำกำปั้นแล้ว เดี๋ยวพา ย่างส้มครับ นี่ครับ เห็นดอกดกๆก็เหลือส่ำนี้ล่ะ ติดหน่วยบ่ดกปานใด ก็ถือว่าดกอยู่เดะล่ะ คัน ติดเบิดซุหน่วยซุดอกก็ โอ้ บ่มีหม้องไว้ละ นี่ครับ พอได้อยู่ดกกว่าปีกายอยู่ครับมะม่วง สี่ห้าปีครับเนี่ย เก็บเสร็จก็ตัดแต่งกิ่งทุกปีครับ ต้นเตี้ยๆนะครับ นี่ก็เป็นเสือก เสือกมัดกิ่งครับกันหักกันสีก โอ้มีสลิงอยู่ข้างเทิงครับ พอได้อยู่ครับก็ บ่ดกปานใดแต่ก็พอได้ครับ นี่กำลังใหญ่ครับ ต้นนี้ดกอยู่นี่ ม่วง ประมาณสี่ปีห้าปีนี่แหละครับ เพิ่ง เพิ่งจะเอาลูก เก็บผลผลิตกะปีกายครับ ปีนี้ก็เก็บปีที่สอง นี่เพิ่นสิเลี้ยงลำต้นก่อนครับ เลี้ยงลำต้น ให้ต้นมันใหญ่ก่อนจักสองปีสามปีค่อยเอาหน่วย มาที่แรกจะเป็นต้นทาบกิ่งมาครับ ต้นทาบกิ่งมาครับ เห็นบ่ ติดกิ่ง ติดตาทาบกิ่งมา ซุ่มนี่ก็จะเป็นเอามาแซมครับ ปลูกแซมปลูกซ่อมซุ่มมันตาย แต่ล่นไปเนี่ยหน่วยรอดก็รอดหน่วยล่นก็ล่น พวงหนึ่งก็สิเหลืออยู่สองสามหน่วย แต่ว่าก็หลายอยู่ครับผม ว่าได้เฮ็ดงานหน้าแล้งครับ ว่าได้เก็บหน้าแล้ง คือหน้าแล้งเราสิบ่มีบักเขือเราสิรื้อสวนผักสวนบักเขือครับ ก็สิเฮ็ดบักม่วงเฮ็ด ผาลำ หญ้านะครับ เอาทันได้แล้วรกหญ้าทันได้แล้วอยู่ครับรกแล้วไป เกือบครึ่งแล้ว เพิ่นจ้างอาหรับมารกให้ พอใกล้สิเบิดงานบักเขือก็ เซาจ้างครับเอาไว้ให้คนงานเจ้าของเฮ็ด ครับพี่น้อง หน่วยทันได้ใหญ่เต็มที่เลยนะ หน่วยใหญ่เต็มที่ก็ เกือบกิโลครับมะม่วงพันธุ์เนี่ย หน่วยละโลก็มี สองหน่วยโลก็มีครับ นะครับผม